สวัสดีครับ นี่จะเป็นลำธารของน้ำตกนะครับ ลำธารตรงเนี้ยนะครับจะเป็นลำธารที่รับน้ำมาจาก เขา นะครับ แล้วก็จะเป็น ลำธารที่ น้ำไม่แห้งนะครับน่าจะเป็นลำธารเดียวที่น้ำไม่แห้งของตำบลชะอมนะครับเพราะลำธารเนี่ยรับน้ำตกมา2สายนะครับแล้วก็อันเนี้ย ที่ถ่ายเนี่ยอันนี้เป็น เดือนมกรานะครับถ่ายปัจจุบันนี้เลยนะครับก็น้ำก็ยังไม่แห้งเพราะว่ามันมีน้ำซับ ขึ้นมาตลอดเวลาแต่น้ำจะน้อยกว่าหน้าน้ำปกติ นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ท หลังเนี้ยนะครับ ก็จะติดกับลำธาร ของน้ำตกนี้เลยนะครับเนื้อที่ตามโฉนดนะครับประมาณ2งานกว่านะครับแต่ว่ามีโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับอันนี้จะเป็นน้ำตกเทียมนะครับ โครงสร้างหลักเนี่ยก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็จะมีรีสอร์ท8ห้องนะครับอันนี้ทางเจ้าของเขาก็ปล่อย8ห้องห้องละ 1,500 นะครับส่วนหลังใหญ่เนี่ยซึ่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย เขาก็ปล่อยในราคาประมาณ 5,500 นะครับต่อคืนนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ บรรยากาศวิวเทือกเขาใหญ่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสุดท้ายที่เป็น เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับวันนี้มาแพ็คคู่นะครับมาพร้อมกันด้วยรีสอร์ทนะครับ1หลัง นะครับแล้วก็มีพูลวิลล่าอีก1หลังนะครับ ใครจะซื้อแยกก็ได้นะครับจะซื้อรีสอร์ท อันนี้จะเป็นพูลวิลล่านะครับ โดยตัวพูลวิลล่าเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ตัวพูลวิลล่าหลังเนี่ยเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับรีสอร์ท8ห้องเมื่อกี้นี้ที่อยู่ติดน้ำนะครับเป็น คนละหลังกันนะครับแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาขายรวมนะครับจะขายรวมหรือใครที่มีงบแค่ครึ่งเดียวจะซื้อแยกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าขายรวมเนี่ย1+1นะครับรีสอร์ท1หลังพูลวิลล่าอีก1หลังนะครับเขาก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ก็ลดได้อีกเป็นล้านนะครับ บรรยากาศรอบๆก็เป็นบรรยากาศของ วิวเทือกเขาใหญ่นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ อยู่ใจกลางของแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ พูลวิลล่าหลังเนี่ย ทางเจ้าของเขาปล่อยให้เช่านะครับก็มีหลาย rate นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนเพราะสามารถรองรับคนได้ถึง35คนเลยนะครับเพราะว่ามีเนื้อที่นะฮะมีทั้งเนื้อที่กางเต็นท์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นห้องคาราโอเกะก็มีห้องครัวนะครับก็แยกต่างหากเลยแล้วก็ห้องนอนห้องน้ำในตัวนะครับ มีประมาณ 5-6 ห้องนะครับซึ่งเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่นะครับ พูลวิลล่าเนี่ยก็คือ1หลังนะครับที่เขาจะขาย หรือใครจะซื้อบวกกับ รีสอร์ท ริมน้ำอีก1หลังก็ได้นะครับเท่ากับเจ้าของขายรวมนะครับ2โฉนดนะครับเป็นโฉนดพูลวิลล่า1แปลงนะครับแล้วก็ รีสอร์ทติดน้ำอีก1แปลงหรือจะซื้อแยกก็ได้แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่นะครับ สองหลังทางเจ้าของเขาลดให้อีกเป็นล้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเป็นพูลวิลล่านะครับหลังใหญ่นะครับ วิวเทือกเขาใหญ่นะครับ ใกล้ๆอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่เราเห็นด้านหน้าเลยนะครับหรือจะเป็นรีสอร์ทนะครับที่ติดน้ำติดลำธารของน้ำตกนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ทำธุรกิจได้เลยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขา ต้องกลับ ไปดูแลลูกนะครับที่เรียนต่อที่เมืองนอกนะครับท่านใดสนใจนะครับนัดดูที่ดินนะครับนัดล่วงหน้าสักหนึ่ง สนใจนัดดูที่ดินนะครับหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0814177993 K Interest ครับสวัสดีครับ